ในส่วนของรายชื่อนะเรามาดูกันนะระหว่างรอนะครับ ก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นนะครับในส่วนของในส่วนของฝั่งทีมเยือนนะครับเรียกว่าไม่ปรับทัพเลยนะครับจากเกมที่เอาชนะทางด้าน ดี พี กาญจนบุรี เอฟ ซี ในเกมที่ผ่านมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับ นะฮะแล้วก็ทีมงานผู้ตัดสินในวันนี้นะครับ ผู้ตัดสินที่หนึ่งเอกชัยเพชรฉ่ำนะผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งกิติพลมีพรนะผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองกันทรากรเงาศรีและผู้ตัดสินที่สี่พีรทัศน์กิติการเมธีนะครับ เป็นหนองบัวเคลียร์คิกออฟนะฮะ ต่อไปนะไทกามาซึนางะขึ้นมาแล้วแล้วหวางเข้าไปในกรอบเขตโทษมันเลยไปครับ โอ้โหแต่แพทริกโมต้ายังตามมาเก็บตกได้ฮะโยนเข้าไปอีกครั้งหนึ่งติดบล็อกแนวรับของหนองบัวออกไปเป็นเตะมุมแรกของเกมการแข่งขันครับ บอลยังอยู่ในความครอบครองของจันทบุรีเทวา โอ้โมต้าจังหวะนี้พลิกสวยครับแล้วหวาเหมือนลึกไปไหมแต่ไปเข้ามือทางด้าน กิติกุลเป็นบอลของหนองบัว เคนโตะ เคนโตะหวางเข้าไปสวยทีเดียวครับโอ้โหจังหวะนี้ โอ้โหเป็นลูกโขกนะ เคนโตะนางาซากิเนี่ยวางเข้ามาอย่างสวยเลยนะ แล้วทางด้านวีรยุทธ์เนี่ยคานี้นะครับมาส่งมาให้ทางด้านอย่างไงฮะจังหวะนี้พานุเดชโอ้เอาแล้วรับหลุดครับโอ้โห เรียบร้อยเลยนะเป็นชาวินธีรวัฒน์ศรีนะเก็บตกในจังหวะนี้นะ โอ้โห เป็นจังหวะที่ทางด้านวิชิตธานีเนี่ยเล่นกับ วีรยุทธ์ศรีวิชัยนะแล้วก็เป็นวีรยุทธ์เนี่ย เปิดแบบตักๆเข้ามานะครับ เป็นชาวินธีรวัฒน์ศรีนะที่ทำประตูเข้าไปนะ
สโมสรหนองบัวพิชญเอฟซีได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขสิบชาวินธีรวัฒน์ศรี
โอ้โหเนี่ยดูกันอีกครั้งนะ วีรยุทธ์ศรีวิชัยนะบอกแล้วว่าตัวนี้อันตรายจริงๆนะครับแล้วตักเข้ามาเหมือนไม่มีตั้งแต่เข้าไป ชาวินวางลึกเข้ามาแล้วรับหลุดอีกแล้วครับโอ้โห พานุเดชตอนนี้ต้องเรียกสติก่อนนะฮะ ธีรพงษ์วางเข้าไปโอ้โหรับไม่อยู่อีกแล้วแล้วเก็บตกได้ไหมเข้าไปเลยฮะ โอ้โห เป็นการทำประตูของวิชิตธานีที่เรียกว่า ส่องจากแถวสองเข้าไปแบบหมดจดนะแหวกแนวรับของเจ้าบ้านเข้าไป โอ้โหเป็นประตูหนีห่างให้กับหนองบัวพิชยะใน สิบเจ็ด นาทีแรกนะครับใครเพิ่งเข้ามาชมเนี่ยอาจจะไม่เชื่อสายตานะครับ สองศูนย์ ไปแล้วไปดูภาพช้าอีกครั้งครับ ธีรพงษ์บรรละชมเนี่ยหวางเข้าไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้ เป็นอีกครั้งที่พานุเดชสืบเพลงเนี่ย เป็นพานุเดชสืบเพ็งรับพลาดอีกแล้วนะครับแล้วบอลเนี่ยมันมาอยู่ที่บริเวณหัวกะโหลกนะครับ วิชิธานีนี่ตัดสินใจยิงสวนเข้าไปทันที
สโมสรหนองบัวพิชญเอฟซีได้ประตูจาก
เอาละได้ได้แล้วครับโอ้โหจังหวะบทจะได้ก็ได้ง่ายๆนะเป็นการยิงตรงกรอบครั้งแรกของจันทบุรีด้วยนะครับ ไทกะมัตสึนางะนะเรียกว่าเก็บตกจากความผิดพลาดของแนวรับหนองบัวแล้วก็ยิงเข้าไปเลย
สโมสรจันทบุรีเอฟซีได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดไทยอากาศ
ไปดูจังหวะนี้อีกครั้งหนึ่งครับปฏิพัฒน์ ตัดสั้นๆนะแล้วเป็นจังหวะ วิชิตธานีเนี่ยแหละครับที่เหมือน จับบอลแล้วมันลั่นนะฮะพยายามจะสกัดแล้วมันลั่นนะครับ เนี่ยนะฮะโอ้โหกลายเป็นไปเข้าทางไทกะเลยฮะ วี จังหวะนี้ขึ้นมาอีกครั้งไทกะวิ่งหน้าตั้งมาเลยฮะทันด้วยไทกะไปแล้วแล้วจ่ายให้วันเดอร์หลุยไหลต่อให้ปฏิพัฒน์คืนให้กับเทวาโอ้โห ยิงไม่ชนคาสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียว สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด ท่านนะครับก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะสนุกจริงๆนะครับ โอ้โหไทกะต้องชมเลยนะครับอาศัยความขยันไป ไปยานละเป็นเทวายิงเองฮะไปติดกำแพง ไปติดโจเซ่นิวเซนแต่บอลมันไม่ไปไหนนะครับและชานนท์มงโอ้โหมาเปิดเข้ากลางเลยครับ โอ้โหเรียบร้อยเลยฮะ จังหวะนี้นี่ชาวินธีรวัฒน์ศรีนี่ได้โขกแบบ สบายๆนะเหมือนแทบจะไม่มีตัวตามขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็เป็นประตูหนีห่างให้กับหนองบัวพิชยะไปเวลานี้แล้วนะครับสามสิบห้านาทีแรกผ่านไปนะครับ โอ้โหหนองบัวพิชยะขึ้นนำทางด้านจันทบุรี เอฟซี สามประตูต่อหนึ่งนะครับจากการโขกของชาวินธีรวัฒน์ศรีนะครับ ไปดูจังหวะภาพช้านี้อีกครั้งหนึ่งนะเคนโตะนางาซากิเนี่ยมองเพื่อนแล้วเปิดเข้าไป เนี่ยฮะเหมือนไม่มีใครขึ้นเลยนะครับจังหวะนี้ โอ้โห
สโมสร
เนี่ย
หนองบัวพิชญ
เคนโตะวางเข้าไปอีกครั้งครับที่กลางประตูแต่จังหวะนี้อาตู้โขกมาได้ บอลยังไม่ไปไหนนะยังมาฝั่งหนองบัวเบิ้ลเข้าไปแล้วได้โขกด้วยนะครับ โอ้โหจังหวะครับวันเดอร์หลุยพลิกได้ไหม พลิกได้ไหมครับไปดูครับไปได้เฉยเลยครับวันเดอร์หลุยโอ้โหได้ถึงเพื่อนด้วยแต่มันไม่ถึงหัวของทางด้านปฏิพัฒน์คำสัตย์ครับ เป็นเตะมุมของจันอีกครั้งเทวาโยนเข้ามา บอลอ้าวเข้าไปเลยฮะ เป็นฟาวล์ไหมนะครับเป็นเป็นประตูนะ เป็นฟาวล์ครับเป็นฟาวล์นะครับแสงนาโกเนี่ยวางเข้ามานะครับแล้วดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอ้โหจังหวะนี้มันก็ แม่พูดยากเหมือนกันนะว่ามันโดนหรือไม่โดนปะทะกันนะครับเพราะว่าปฏิพัฒน์เนี่ยยืนอยู่ด้านหลังแน่ๆแต่คนที่วิ่งมาโขกเนี่ยวันเดอร์หลุยเนี่ยเหมือนจะ เหมือนจะไม่ได้มีการปะทะอะไรด้วยนะครับแต่ผู้ตัดสินตัดสินไปแล้วนะฮะจังหวะนี้โอ้แล้วดูเหมือนทางฝั่งจันทบุรีไม่พอใจมากๆนะไม่พอใจมากๆนะครับ โอ้โห เอาละครับ อ่าใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะครับโอ้เรียกว่าจบครึ่งแรกแบบดุเดือดจริงๆนะจากจังหวะที่ เรียกว่าเราก็ได้เห็นภาพจังหวะภาพช้ากันไปแล้วนะเราก็นะแล้วแต่วิจารณญาณของแฟนฟุตบอลแล้วกันนะ
ส่งผู้เล่น
มาชมเกมการแข่งขันกันต่อนะครับในครึ่งเวลาหลังครับ
หมายเลขสี่ พีรพล พานิชกุล
หลังนี้สวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยนะครับ ไทกะไทกะพลิกสวยครับจังหวะนี้ไทกะมองแล้วมันโยนลึกเข้าไปไปหน่อยนะฮะลึกเข้าไปถึงมือกิติคุณเลยนะครับบอลให้โชเซ่นิวเซนไหลให้ชาวินสวยทีเดียวครับชาวินมองเพื่อนแล้ว สวิตไปนะครับที่เสาไกลถึงด้วยนะครับโอ้โห ถึงทางด้านจากกราวุธด้วยนะแต่โขกเข้ามาเนี่ยเข้ามือพีระเดชบุญเข็มนะครับแสงนาโกเกมนี้ก็ถือว่าพวกตัวเขาเองเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆแล้วนะ เป็นจังหวะฟาวล์ของจันทบุรีครับ นี้เนี่ยที่ลงไปกองกับพื้นคือชาวินธีรวัฒน์ศรีนะครับ โดนอะไรเข้าไปนะครับโอ้โห เต็มเต็มฮะบอกเลยว่ามีเจ็บนะครับช็อตนี้ ไม่ว่านัก ทางทีมผู้ตัดสินเนี่ยต้องดูแลการอย่างดีเลยนะจังหวะนี้อันตรายเลยทีเดียว โอ้โห หนักครับ ไม่แตกแต่น่าจะเจ็บหนักนะฮะจังหวะนี้ แพทริกโมตามาคอสเน้นๆถึงด้วยนะครับแต่ลูกนี้ โอ้โหน่าต้องศรีวิชัยสวยทีเดียวอันตรายทีเดียวครับจังหวะนี้ลึกเข้าไปแต่ถึงด้วยนะครับ ธนาวุฒิโพชัยรับบอลแล้วยิงติดบอลอีก ขึ้นมาจะยิงอีกไหมโอ้โหแม่เด็กสร้างความภูมิใจของหนองบัวเหมือนกัน นะครับวีรยุทธ์ศรีวิชัยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งแล้วธนาวุฒิโพชัยครึ่ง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 แล้วโอ้โหยิง ไปติดบล็อกในจังหวะสุดท้ายนะข้ามคานออกไปแต่เป็นจังหวะเตะมุมต่อเนื่องของหนองบัวครับ โอ้ลูกนี้ นี่ฮะบอกตั้งแต่ต้นเกมนะว่าวีรยุทธ์ศรีวิชัยเนี่ยอันตรายจริงๆนะ เตะเข้ามาอีกครั้งโอ้โห เป็นทางด้านวีรยุทธ์ศรีวิชัยได้โขกที่เสาแรกนะครับแต่บอลมันเข้าข้างตาข่ายออกไปอีก เกือบเกือบแล้วนะฮะ
สโมสรจันทบุรี
นิวเส้นบอลเลยไปนะฮะไปถึงทางด้านวีรยุทธ์ศรีวิชัยวางเข้าไปลึกๆแต่ยังไปเข้ามือพีเดชบุญเข็มครับ อย่างไงฮะมารยอน หยอดก็มาโอ้โห วันเดียวจริงๆนะโชเซ่นิวเซ่นไหลต่อให้กับทางด้านธนาวุฒิโอ้โดนเสียบในกรอบเขตโทษยังไงฮะ บ้างนะครับจ่ายต่อให้ธนาวุฒิโอ้โหเล่นดีทีเดียวนะครับเจ้าหนูรายนี้นะครับธนาวุฒิจ่ายต่อให้กับวีรยุทธ์วีรยุทธ์ตักกลับมาให้นิวเส้นนิวเส้นยิงโอ้โหไปไหนไม่รู้นะ ยกไปนะครับถึงไหมณัฐวุฒิ ด่านตะเวนแล้วกระดก ไม่เข้าฮะโอ้โหจังหวะนี้แต่โอ้โห บอลมันเหมือนไปชนคนเสาแล้วจะจ่ายกลับเข้ามาให้แบบทางด้านวันเดอร์หลุยก็ยิงออกไปอีกนะถึงก็เกาหัวแกรกๆเลยนะฮะ ไปดูภาพช้ากันนะจังหวะนี้ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะในครึ่งเวลาหลังนะครับณัฐวุฒิด่านตระเวนเนี่ยกระโดกไปสวยแล้วนะครับแต่บอลเจ้ากรรมมันไปชน เสานะครับ โอ้โห นี่ฮะ ต่อให้กับณัฐวุฒิด่านตะเวนล็อกหนึ่งทีแล้วโยนไปถึงด้วยนะฮะแต่ลูกนี้มันก็โหนเกินไปอีก แต่โอ้โหเสียบอลกันเองอีกแล้วนะครับ หนองบัวลุยต่อแล้ววางเข้ามาถึงด้วยนะครับโอ้โห แล้วลูกนี้ยังไงฮะ ส่งบอลเข้าประตูได้แต่เป็นฟาวล์นะครับของธนาวุฒิโพชัยนะครับมองผู้ตัดสินมองว่าเป็นจังหวะไปปั๊มหรือเปล่านะครับไปดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะ จักรวุฒิเนี่ยโยนมาดีทีเดียวนะครับแล้วบอลมันไปถึงวีรยุทธ์ศรีวิชัยยิงแล้วเซฟ ประยอน พยายามแทงให้กับวันเดอร์หลุยได้พลิกยิงครับแต่ก็ยังไปเข้ามือกิติคุณนะเบาเหลือเกินลูกนี้ มันไม่ที่จักรวุฒิวางเข้ามาให้กับโชเซ่นิวเซนหลุดเฉยเลยนะครับไม่ล้ำหน้าด้วย แหมมาแบบเนิบๆนะกองหน้าคนนี้ให้กับทางด้านธนาวุฒิโปชัยนะแต่ก็ยิงเบาเหลือเกินนะไปเข้าซองของทางด้านพีระเดชบุญเข็ม มารยอนนะวางเตะมุมเข้าไปถึงอ่ะโอ้โหแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับเป็นวันเดอร์หลุยนะครับลูกนี้ไม่พลาดแล้วนะครับหลังจากที่ หลุดกรอบออกไปในหลายๆ ครั้งนะครับ โอ้ ต้องชมทางด้านวันเดอร์หลุยเหมือนกันนะจังหวะนี้โขกเรียกว่า เหลี่ยมดีทีเดียวนะครับ นี่ฮะขึ้นโขกเหนือทางด้าน วุฒิชัยมารมนะครับ แล้วก็โขก
ทดเวลาตามหลัง
เข้าเหลี่ยม
ห้า นาที สโมสรจันทบุรี เอฟซีได้ประตูจากผู้เล่นหมายเลขเก้า
นะฮะ และเข้าสู่ช่วงทดเวลาการแข่งขันนะครับห้านาทีนะครับ ถึงเพื่อน เป็นณัฐวุฒิชนะชานะครับรับเก็บตกได้นะครับไปถึงนะครับยังไงฮะเตะไปติดยังไงฮะโอ้โห มายอนวางเข้าไปแล้วไปถึงด้วยโอ้โห โอ้น่าจะเป็นในส่วนของแพทริกโมต้านะลูกนี้ หรืออาตูวิเอร่านะครับเดี๋ยวเรามาดูกันน่าจะเป็นอาตูวิเอร่านะ โอ้โห มันมันน่าจริงๆนะจังหวะนี้เนี่ย เนี่ยมันผ่านหน้าปากประตูไปเลยฮะ ไปดูภาพช้ากันนะครับมายอนนี่เปิดมาอย่างสวยนะกระดก มองเพื่อนแล้วไหลต่อให้กับ เชรินให้กับวันเดอร์หลุยไม่ถึงมารยอนไม่ได้โอ้โหไทกะก็ไม่ได้อีกวันเดอร์หลุยพยายามพลิกไปเองแล้วล้มในกรอบเขตโทษยังไง แต่บอลไม่ไปไหนผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร โอ้โหแล้ว หมดเวลาการแข่งขันแล้วโอ้โห เรียกว่า
การแข่งขัน
มาระทึก
สโมสร
จริงๆนะในช่วงของ
หนองบัว
ต่อเวลาพิเศษนะครับ
สี่สามและสโมสรจันทบุรี
เกือบจะมีแอนตี้ไคลแม็กอยู่เหมือนกันนะแต่ท้ายที่สุดแล้วนะ
เอฟซีสองครับ แล้วก็
หนองบัวพิชยะก็ยังตั้งกระบวนนะครับแล้วก็รักษาสกอร์นำไว้ได้จนจบเกมแข่งขันนะถือว่าทั้งสู้ทั้งสองทีมเนี่ยสู้กันแบบหมดแม็กเลยนะครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมอีกครั้งหนึ่งครับ